ความคืบหน้าของกระบะ Nissan Navara โฉมใหม่ ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ แม้ว่าโฉมเดิมจะอยู่ในช่วงปลายอายุตลาดแล้วก็ตาม แต่สำหรับในตลาดเมืองจีน มีความเคลื่อนไหวของกระบะโมเดลใหม่ พร้อมเผยภาพอย่างเป็นทางการแล้ว รายงานบอกว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ในอนาคตจะมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือกด้วย ก่อนการแนะนำสู่ตลาดอย่างเป็นทางการ จะมีขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ รถปิกอัพโมเดลใหม่ในเมืองจีน จากบริษัทร่วมทุนเจิ้งโจวนิสสัน ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มออฟโรดใหม่ ซึ่งเป็นโมเดลในรหัส พี ยี่สิบ ส่วนการทำตลาดจะใช้ชื่อ แซด ไนน์ จากภาพที่มีการเปิดเผยทั้งหมดนั้น พบว่าหน้าตาจะมีสองแบบนะครับ เริ่มจากในภาพทีเซอร์ จะได้กระจังหน้าแนวยาว เชื่อมต่อไปกับไฟหน้าตัว T และรายละเอียดภายในจะเป็นอักษรตัว Z ส่วนกันชนหน้าถือว่ามีความแข็งแกร่ง ถัดมาคาดว่าจะเป็นเวอร์ชันไฮบริด กระจังหน้าและกันชนหน้าจะมีดีไซน์คนละแบบนั่นเอง ด้านข้างตัวรถถือว่ามีความแตกต่างไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นแถบตกแต่งประตูคู่หน้า ประตูบานหลังมีส่วนหยักในตอนท้าย ส่วนด้านหลังจะมีไฟท้ายอักษรตัว Z เช่นกัน มิติตัวถังจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ คือมีความยาวมากถึง ห้าจุดห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าหก เมตร สูง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร และระยะฐานล้อ สามจุดสาม เมตร ถือว่าใหญ่กว่ากระบะในไทยหลายค่าย สูสีกับ Great Wall Poer Sahara ทำให้สเปคยางมีขนาดใหญ่มากขึ้น คือ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด และ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด ทางด้านขุมพลังเครื่องยนต์ เบื้องต้นจะถูกนำเสนอ สอง รูปแบบ คือเทอร์โบดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตร รหัส เอ็ม ไนน์ ที ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย นิวตันเมตร ความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทำได้ สิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร อีกตัวจะเป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ตามรายงานเผยว่าจะเป็นเครื่องยนต์จากมิตซูบิชิ โดยมีกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ความประหยัดทำได้ใกล้เคียงกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการขับขี่อัจฉริยะมากถึง ยี่สิบแปด ระบบ สำหรับการเปิดตัวในตลาดเมืองจีนจะมีขึ้นภายในปี สองพันยี่สิบห้า และคาดว่าโมเดลดังกล่าวอาจไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Nissan Navara โฉมใหม่แต่อย่างใด